สวัสดีครับทุกท่านสายวันพฤหัสก่อนเที่ยงนะครับ วันนี้วันครูคิดดีทำดีพูดดีขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระกริ่งปวเรศก้นเงินนะครับ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ผู้สร้างนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อนวะกับดำนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับ การสร้างพระกริ่งปวเรศนี้ช่าง10หมู่ภายในวังนะครับ เราจะสังเกตเห็นพิมพ์ทรงนี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ ช่าง10หมู่นี่เก็บรายละเอียดได้คมสันชัดเจนเลยนะครับ จะเห็นเม็ดพระศกนี่เป็นเม็ดเลยนะครับ จะเห็นประคำนี่ขึ้นเป็นเม็ดเช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างจะสังเกตเห็นนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อนวะกับดำนะครับ สันนิษฐานสร้างไม่เกิน50องค์นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ด้านหลัง ด้านข้าง เราจะสังเกตเห็นรอยน้ำทองนี่ยังอยู่เลยนะครับ ฝังตัวอยู่ตามหลืบตามร่องตามช่องแขนนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ พระกริ่งปวเรศ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ผมให้องค์พระเป็นตัวอธิบายนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ การแต่งพิมพ์ของช่าง10หมู่คาบความเก่า จะสังเกตเห็นรอยน้ำทองนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เกตเห็นนะครับ น้ำทองนี่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ การตอก การตะไบ การแทง การแต่งพิมพ์พระนี่อ่อนช้อยสวยงามฝีมือของช่าง10หมู่นะครับ สังเกตเห็นนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อนวะกับดำสันนิษฐานนะครับ น่าจะสร้างประมาณ50องค์นะครับ ไม่เกินนั้น เกตเห็นนะครับ รอยตอกประคำพื้นผิวพระนี่เกตเห็นดูดีๆนะครับ เนื้อนวะกับดำนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรมากมายนะครับ เพจเบญจวรรณออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ จาก Facebook ตลอดจน FC ทางช่องทาง YouTube นะครับ สังเกตเห็นนะครับ จะเป็นก้นเงินนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมาณที่นี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นที่มือนะครับ จุดจ่ายตังอยู่ที่มือนี่นะครับ จะสังเกตเห็นนิ้วนะครับ คราบน้ำทองนี่ยังฝังตัวแน่นอยู่เลยนะครับ คราบน้ำทองด้านพระศกนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับจะสังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยธรรมชาติการแต่งพิมพ์พุทธศิลป์นี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ คราบน้ำทองนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับผมจะไม่อธิบายอะไรมากมายนะครับจะสังเกตเห็นนะครับ ฝ่ามือนี่ จุดจ่ายตังอยู่ตรงนี้นะครับ เกตเห็นนะครับ การแต่งการตะไบนี่อ่อนช้อยสวยงามช่างสิบหมู่นะครับ เกตเห็นนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระกริ่งปวเรศก้นเงิน สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ